เมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา ดร.สมศักดิ์ ภูมิกอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขต หนึ่ง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกก่อ พร้อมนี้ได้ออกนิเทศติดตามนโยบาย มาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า รับทราบข้อมูลแผนการจัดการเรียนการสอน ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านโคกก่อ ตำบลโคกก่อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม
นโยบายสู่การปฏิบัติทันที ก็คือไลน์หาคุณครูแบ่งงานกันเลย ท่านคุณครูรักษาการคุณครูอรุณีคุณครูชยาภานวโรจน์ท่านก็เป็นรักษาการที่นี่ ก็ให้ประสานทางผู้นำชุมชน คุณครูอมพรให้ประสานคุณให้ประสานทางคณะกรรมการสถานศึกษา คุณครูภาสินีให้ประสานรพสตกับอสมส่วนคณะลูกๆเตรียมต้อนรับที่นี่ นะคะ เราก็ประชุมด่วนวันนั้นเลย ช่วงบ่ายบ่ายโมงประชุมคุณครูก่อนดิฉันกลับมามาประชุมที่นโยบายอย่างนี้อย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้า การจัดการเรียนการสอน การที่มีผู้ปกครองเข้ามาด่วนจะทำยังไง ก็รับทราบนโยบายก็ได้นำสู่การปฏิบัติ พอมาถึงที่นี่คณะครูเข้าใจเราก็กระจาย พอบ่ายสองครึ่ง ผู้นำก็มา ตามที่ไปประสาน ก็ได้ทราบก็ได้แจ้งข่าว ได้แจ้งนโยบายที่ท่านเจ้านายได้พาพวกเราประชุม ท่านก็เข้าใจท่านก็ตระหนัก ทุกคนก็ตั้งกลุ่มไลน์ทันทีค่ะ ตั้งกลุ่มไลน์ใครที่ที่จริงในกลุ่มไลน์ชุมชนไว้แล้ว แต่ท่านที่ยังไม่มีพวกเราเชิญเข้าหมด แจ้งข่าวสารกันทางนั้นทำงานได้ไวมากค่ะที่นี่ชุมชน เอื้อ จากนั้นลงสู่การปฏิบัติก็จะทำประกาศค่ะ ท่านเจ้านายก็แจ้งสู่ทางเขต เบื้องต้นแจ้งทางวาจาสู่ท่านผอเขตแล้ว ดิฉันก็ทำหนังสือส่งเขตด้วยประกาศ ให้ ในห้องชุมชน แล้วก็ประกอบกับหนังสือให้ผู้นำชุมชนประกาศหอกระจายข่าว ท่านทางผู้นำชุมชนท่านก็ตระหนักเหมือนกันค่ะกลัวเหมือนกันคัดกรองเหมือนกันแบ่งเวรกันเลย นะคะ ตรงนี้นี่คือเราทำจริงปฏิบัติจริง แล้วประชุมกับคุณครูก็คือเราจะเรียนมีห้ารูปแบบที่ดิฉันได้ฟังจากท่านรองสมหมายมุขรัตน์วันนั้น มีห้ารูปแบบนะคะ มีออนไลน์ มี onsite มี คือคือเรียนที่บ้านสำคัญคือเรียนที่บ้าน แต่ครูเราต้องมาทำงาน ก็เลยคุยกันว่าเราเลือกแบบไหน จากที่ผ่านมาคือเราทำออนไลน์ แต่ว่า มันได้ผลบ้าง คือคนที่เขาพร้อมคุณพ่อคุณแม่รอเฝ้าอยู่อาจจะได้ แต่อีกสัก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือไม่ได้การบ้านกองอยู่ที่บ้าน งบประมาณเราก็ทิ้งไปพวกเราเลยคุยกันว่าเสียดายงบประมาณ ก็เลยคุยกันว่าจะทำ on hand on hand ทำยังไงก็เลยคุยกันนะคะ เดี๋ยวให้คุณครูได้เล่าให้ฟังว่า แต่ละชั้นเขาทำยังไงเขามีกลุ่มไลน์แต่ละห้อง คุณผอ.ก็
ขอรายงานการปฏิบัติงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาหารกลางวัน ก็ ในวันที่ ยี่สิบแปด ได้ประชุมเกี่ยวกับนโยบายที่จะปฏิบัตินะคะ ก็คือ เอ่อ อยากให้อาหารและนมได้ถึงมือเด็กนะคะ ก็คิดวิธีการว่าจะทำอย่างไร ซึ่งในรอบแรกที่เราปิดโควิดนะคะ เราก็ได้ทดลองดำเนินการไปก่อนแล้วครั้งหนึ่งก็คือการส่งนมให้เด็กนะคะ ก็คือจะตั้งเป็นจุด สาม จุด เพราะเขตบริการของบ้านโคกก่อนี้ มีเขตบริการอยู่ สาม หมู่บ้านใหญ่ๆนะคะ ซึ่งหมู่บ้านแรกก็คือหมู่บ้านโคกก่อ นะคะ จะเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ แล้วก็บ้านที่สองก็บ้านลงบ่มออกไปอีกประมาณ เกือบสองกิโลเมตรนะคะ แล้วก็บ้านหนองแวงน้อยอีก สองกิโลเมตร ซึ่ง บริบทตัวนี้ เราจะตั้งจุดกระจายอาหารที่จุดเดียวก็ไม่สะดวกนะคะ ก็เลย
เป็นตัวหลักตัวยืนที่สำคัญ นะครับ ต้องให้กำลังใจคุณครู ไหนจะต้องมาพัฒนา เทคโนโลยีอีกครูก็ต้องลำบากไปจัดส่งข้าวส่งนม ก็ลำบากกันแต่ช่วงนี้นะครับ